ต้องขอขอบคุณทุกๆคนจริงๆที่สมัครสมาชิกเข้ามาเป็นกำลังใจให้กับพวกเรา ถ้าใครอยากจะเป็นกำลังใจให้กับพวกเราก็สามารถสมัครสมาชิกเข้ามาได้ เริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้น และท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร และต้องขอขอบคุณทุกคนที่สมัครสมาชิกเข้ามาด้วย ขอขอบคุณมาณที่นี้ ขอขอบคุณครับ โย สวัสดียินดีต้อนรับเหล่าผู้มาเยือนทุกท่าน เข้าสู่ Strike Black ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ในรายการ Character Record รายการที่จะนำเอาเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆ ในจักรวาลอันไกลโพ้นมาเล่าให้ทุกคนได้รู้จักกัน ส่วนตัวข้า อากิระยูโตะ จะมาเป็นผู้ดำเนินรายการในครั้งนี้ และเรื่องราวของคาแรคเตอร์ที่พวกเราจะนำมาเล่าให้ฟังในครั้งนี้ได้แก่ เธอคือผู้อยู่เบื้องหลัง เธอคือผู้ที่เบื่อหน่ายโลกอันแสนจะธรรมดา เธอคือผู้ซึ่งโหยหาความน่าตื่นเต้น ที่จะทำให้หัวใจนั้นสูบฉีด เธอคือผู้ที่ยื่นมือเข้ามาให้ความช่วยเหลือเหล่ามิโกะและผู้กล้า ผู้ซึ่งอยู่เบื้องหลังความสำเร็จของพวกเขา มิโกะจอมปลอม Karasuma Kumiko จากจักรวาล Yuuki Yuuna wa Yuusha de Aru เรื่องราวของเธอจะเป็นเช่นไรกัน ไปรับชมเรื่องราวของเธอกันได้เลย มีการ Spoil เนื้อหา Yuuki Yuuna wa Yuusha de Aru Karasuma Kumiko เธอคือหญิงสาวที่มาจากจังหวัดคางาวะ แต่อาศัยอยู่ที่โอซาก้า ศึกษาอยู่ในระดับปริญญาโท สาขาวิชามนุษยวิทยาเชิงวัฒนธรรม เธอมีความสามารถจนทำให้ผู้คนคาดหวัง อนาคตของตัวเธอเอาไว้สูง แถมเธอยังได้รับการฝึกฝน ศิลปะการต่อสู้ และมีความโดดเด่นด้านการต่อสู้สไตล์นักเลงข้างถนน เธอนั้นเป็นคนที่มีนิสัยไม่ดีมาตั้งแต่เด็ก ในสมัยก่อนตอนที่เธอยังเป็นเด็กอยู่ เธอให้คำสัญญากับเพื่อนของตนเองว่า จะเล่นด้วยกัน จนเลยเวลากลับบ้าน แต่เธอดันเบื่อกลางคันและก็หนีกลับบ้านไปก่อน โดยที่ไม่ได้บอกเพื่อนคนนั้น จนทำให้เพื่อนของเธอโดนดุ แต่เธอดันรอดตัว และทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำให้เธอเป็นคนแบบนี้ ก็เพราะว่าเธอเป็นคนที่ขี้เบื่อ และไม่ชอบการใช้ชีวิตธรรมดาเหมือนผู้คนทั่วไป แต่สุดท้ายแล้ว เธอก็หนีโชคชะตาของตนเองที่เรียกว่าการใช้ชีวิตในสังคมไม่ได้ ตัวเธอที่ได้เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ได้วางแผนการใช้ชีวิตของตนเองในอนาคตเอาไว้ หลังจากจบการศึกษา จะกลายเป็นนักวิชาการ ถึงจุดหนึ่งจะแต่งงานและอาจจะมีลูก ถ้าโชคดีก็อาจจะได้กลายเป็นศาสตราจารย์ อาจจะเขียนวิทยานิพนธ์ออกมาสักปีละเล่มสองเล่ม และใช้ชีวิตกินเงินเกษียณไปจนแก่ เป็นชีวิตที่เรียบง่ายและน่าสิ้นหวัง แต่ก็ปลอดภัย ไร้ความกังวล ซึ่งเหมาะสมกับตัวเธอ ในตอนนี้ที่ไม่มีความฝันและความมุ่งมั่น เธอได้ใช้ชีวิตเลื่อยเปื่อยของเธอ อย่างที่ได้วางแผนเอาไว้ เรื่อยมา จนกระทั่งมาถึงวันที่โชคชะตาของเธอได้เปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล วันที่ 30 พฤษภาคม ปี 2015 วันที่เทพสวรรค์ ส่งเวอร์เทคลงมาเพื่อกวาดล้างมวลมนุษยชาติ ในตอนนั้น คุมิโกะกำลังซื้อของอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งหนึ่ง ในเวลานั้นผู้คนต่างล้มตายกันอย่างง่ายดาย โดยการโจมตีของเวอร์เทค คุมิโกะพยายามที่จะเอาชีวิตรอด โดยการวางแผนใช้คนที่กำลังหนีตาย เป็นเหยื่อล่อให้ตนเองสามารถหนีไปที่มอเตอร์ไซค์ของตนเองได้ แผนการประสบความสำเร็จ เธอหนีมาจนถึงมอเตอร์ไซค์ของตนเองได้สำเร็จ เธอได้ขับมัน และพยายามที่จะหนีไปจากสถานที่แห่งนี้ แต่ก่อนที่เธอจะได้จากไป เธอได้หันกลับมามองดูผู้คนที่กำลังหนีตายอยู่ที่ซูเปอร์มาร์เก็ต เธอคิดว่าจะได้เห็นเหล่าผู้คนถูกกัดกินโดยสัตว์ประหลาดสีขาว แต่สิ่งที่เธอเห็นกลับตรงกันข้าม เธอเห็นเด็กประถมคนหนึ่งกำลังต่อสู้อยู่กับสัตว์ประหลาดสีขาว และเด็กม.ต้นที่กำลังช่วยเหลืออพยพผู้คน เด็กสาวที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาดสามารถสังหารพวกมันลงได้ด้วยมือเปล่า นั่นจึงเป็นเหตุให้คุมิโกะที่เห็นแบบนั้นได้รู้ได้ทันทีเลยว่า พวกเธอคือหนทางที่จะทำให้เธอรอดชีวิต จากเหตุการณ์ผิดปกติในครั้งนี้ เธอจึงได้หันหัวรถกลับไปช่วยเหลือเด็กสาวทั้งสองคน โดยการใช้มอเตอร์ไซค์ที่ขี่อยู่พุ่งชนใส่สัตว์ประหลาด เปิดทางให้เด็กสาวสามารถจัดการกับพวกมันลงได้ ภายหลังจากความวุ่นวายได้สงบลง เด็กสาวทั้งสองคนได้แนะนำตัวเอง เด็กประถมที่ต่อสู้กับสัตว์ประหลาด มีชื่อว่า Takashima Yuuna และเด็กสาวมอต้น คนที่ช่วยเหลืออพยพผู้คน ชื่อว่าโยโคเตะมัตสึริ โดยพวกเธอทั้งสองคนได้บอกว่ากำลังจะเดินทางไปที่ชิโกกุ เพราะรู้ว่าที่นั่นปลอดภัย คุมิโกะจึงรับรู้โดยสัญชาตญาณเลยว่า ถ้าได้อยู่กับเด็กสองคนนี้แล้วล่ะก็ ตัวเธอจะปลอดภัย และต้องมีเรื่องสนุกตามมาแน่ๆ จึงได้ตัดสินใจเข้าร่วมการเดินทางไปพร้อมกับพวกเธอ ผู้รอดชีวิตจากซูเปอร์มาร์เก็ตก็คิดแบบนั้นเช่นกัน หมายถึงความปลอดภัยนะไม่ใช่ความสนุก ในที่สุดคณะทัวร์ที่จะเดินทางไปเขตชิโกกุ จึงได้ถือกำเนิดขึ้นมา โดยพวกเขาใช้รถบัสที่ถูกทิ้งมาเป็นยานพาหนะในการเดินทาง โดยคุมิโกะอาสาเป็นคนขับรถให้กับพวกเธอ เพราะว่าเธอเป็นคนเดียวที่สามารถขับรถบัสได้ ในระหว่างการเดินทาง คุมิโกะได้ตีสนิทและทำความรู้จักกับ Yuuna และได้ให้คำแนะนำวิธีการต่อสู้มือเปล่ากับเธอ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ทำให้ทั้งสองคนเริ่มสนิทกัน แต่สำหรับตัวของมัตสึริแล้ว ตรงกันข้ามเลย เธอรู้สึกไม่ไว้วางใจในตัวของคุมิโกะ เพราะในตอนที่พวกเธอมาถึงซูเปอร์มาร์เก็ต เธอได้เห็นคุมิโกะวิ่งออกมาพอดี โดยคนในซูเปอร์มาร์เก็ตให้การว่า เธอใช้ตัวเองเป็นเหยื่อล่อ เพื่อให้ทุกคนสามารถหนีรอดไปได้ ในตอนแรกที่มัตสึริได้ฟังแบบนั้น เธอคิดว่าคนคนนี้ต้องเป็นคนดีมากแน่ๆเลย แต่ทันทีที่เธอย้อนกลับไปในตอนที่เห็นคุมิโกะวิ่งออกมา เธอดันสังเกตเห็นว่า ตอนนั้นตัวของคุมิโกะเธอยิ้มออกมา และด้วยรอยยิ้มนั้นทำให้เธอไม่ไว้วางใจตัวของคุมิโกะ คุมิโกะได้สังเกตเห็น ถึงความไม่ไว้วางใจที่มัตสึริมีให้กับตัวเธอ จนได้เริ่มตีสนิทกับมัตสึริ จนในที่สุดแล้วก็ทำให้เธอสามารถ ไว้วางใจในตัวของคุมิโกะ ถึงขนาดที่ว่าสามารถเล่าอดีตของตัวเองให้คุมิโกะได้รับฟัง รวมถึงเหตุการณ์ที่พ่อแม่ของเธอ ถูกเวอร์เทคฆ่าตายต่อหน้าต่อตา จนทำให้มัตสึริกลายเป็นคนกลัวเลือด ต่อมาคณะทัวร์ได้เกิดความขัดแย้งขึ้นภายใน จากความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน คุมิโกะจึงได้วางแผนล่อตัวชายที่มีปัญหา ไปให้เวอร์เทคกิน โดยเธอให้การว่ามันเป็นอุบัติเหตุ โดยเธอจะให้ข้ออ้างว่ามันคืออุบัติเหตุ แผนการของเธอดำเนินไปอย่างราบรื่น แต่ในตอนที่ชายคนนั้นกำลังจะถูกปีศาจกิน Yuuna ได้เข้ามาช่วยเอาไว้ได้ทัน ทำให้ตัวเขารอดชีวิตมาได้ ถึงแผนการที่เธอวางเอาไว้จะมีปัญหาเล็กน้อย แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาอะไร เพราะในที่สุดชายคนนั้นก็ทำตัวสงบลง และในที่สุดคณะทัวร์ก็ได้เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง แต่ด้วยความที่ว่าเส้นทางที่จะนำไปสู่ชิโกกุ ถูกปิดล้อมด้วยเวอร์เทคจำนวนมาก เราคณะทัวร์จึงต้องเปลี่ยนเส้นทาง และไปใช้เส้นทางอ้อมหลายต่อหลายครั้ง จนวันเวลาผ่านไป เสบียงของพวกเขาเริ่มหมดลง รวมถึงความอดทนของผู้คนก็เช่นกัน พวกเขาเริ่มคลุ้มคลั่ง และเริ่มออกเสียงโหวตให้เลือกเส้นทางไปใช้เส้นทางที่สั้นกว่า แต่เต็มไปด้วยพวกเวอร์เทค โดยให้เหตุผลว่าเดี๋ยวเด็กประถมที่ชื่อว่า Yuuna ก็สามารถที่จะจัดการกับพวกมันได้อยู่แล้ว แต่ถึงหลายคนจะเห็นด้วย แต่มัตสึริเธอคัดค้านสุดตัว เพราะว่าเธอไม่อยากให้ Yuuna ที่เต็มไปด้วยบาดแผล จะต้องไปเสี่ยงอันตรายโดยที่ไม่จำเป็น ต่อมาหลังจากนั้นไม่นาน คณะทัวร์ได้จอดพักรถที่จุดแวะพัก เพื่อตัดสินใจว่าจะใช้เส้นทางไหน เดินทางไปยังเขตชิโกกุ แต่ในขณะที่คุมิโกะกำลังกลับไปที่รถ เธอได้สังเกตเห็นว่ามัตสึริกำลังถูกชายกลุ่มหนึ่ง พาตัวไปที่ลับตาคน โดยมีหัวโจกคือชายที่สร้างปัญหาก่อนหน้านี้ คุมิโกะที่เห็นแบบนั้นจึงได้แอบตามไปคอยสังเกตการอยู่ห่างๆชายกลุ่มนั้นได้ทำการทุบตีและซ้อมตัวของมัตสึริจนน่วมเพื่อให้ตัวเธอนั้นยอมรับการใช้เส้นทางที่เสี่ยงอันตรายคุมิโกะที่เห็นสถานการณ์ตรงหน้าได้เฝ้ามองต่อไปโดยที่ไม่ทำอะไรเพราะเธออยากจะรู้ว่าพอสถานการณ์มันล้ำเส้นไปมากกว่านี้แล้วจะเกิดอะไรขึ้น เธออยากรู้ว่ามัตสึริที่เป็นคนธรรมดาไม่มีอะไรเป็นพิเศษไม่เหมือนกับตัวเธอหรือ Yuuna ที่ผิดแปลกไปจากมนุษย์ปกติจะแสดงอาการออกมาเช่นไรเธอหวังว่าจะได้เห็นตัวของมัตสึริกรีดร้องและขอความช่วยเหลือแต่สิ่งที่เธอได้ยินนั้นตรงกันข้าม เพราะมัตสึริเธอได้ตะโกนบอกให้ชายกลุ่มนั้นบอกว่าการกระทำของพวกเขานั้นมันผิดและเมื่อพวกเขากลับไปใช้ชีวิตปกติสุขและจะเสียใจภายหลังคำพูดของเธอนั้นเป็นสิ่งที่คุมิโกะไม่คาดคิดว่าจะได้ยินแม้แต่ในเวลาแบบนี้เธอยังคิดว่าจะสามารถกลับไปใช้ชีวิตอย่างปกติสุขได้อย่างนั้นเหรอมันช่างไร้สาระและไร้ค่าในเวลาที่โลกกลายเป็นสถานที่ที่แทบจะไม่ต่างไปจากนรกสถานที่ที่ไร้ซึ่งเหตุผลแต่ไม่รู้ว่าคำพูดของมัตสึริไปสะกิดใจอะไรให้ตัวของคุมิโกะตัวเธอจึงได้ออกจากที่ซ่อน และทำการช่วยเหลือตัวของมัตสึริก่อนที่อะไรจะเกินเลยไปมากกว่านี้คุมิโกะได้ใช้มีดพกของตัวเองกรีดเข้าไปที่หูของชายคนหนึ่ง หนึ่งในสมาชิกกลุ่มนั้นและพยายามที่จะขู่พวกเขาเธอได้พาชายที่เป็นหัวโจกนั่งรถที่ถูกทิ้งไปที่ไหนสักแห่งกับเธอ2 ต่อ 2และพอพวกเขากลับมา ชายคนนั้น ถึงกับเสียสติไปเลยชายคนนั้นอยู่ในอาการเสียสติ ไม่สามารถที่จะพูดจารู้เรื่อง Yuuna พยายามที่จะถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ไม่มีใครตอบคำถามของเธอเลยและแล้วคณะทัวร์ก็ได้ออกเดินทางต่อไปมุ่งหน้าไปยังชิโกกุแต่ก่อนที่พวกเขาจะออกเดินทางคุมิโกะได้ถามตัวของมัตสึริว่า เธอจะทำยังไงต่อไปเมื่อไปถึงเขตชิโกกุเธอบอกว่าอยากจะใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แบบคนธรรมดา หลังจากที่ได้รับคำตอบแล้วคณะทัวร์ก็ได้เริ่มออกเดินทางอีกครั้งแต่เมื่อมีแววว่าคณะทัวร์กำลังจะไปถึงเขตชิโกกุคุมิโกะดันบอกกับทุกคนว่าพวกเราทุกคนจะไม่ไปที่เขตชิโกกุและได้เปิดเผยความจริงให้ทุกคนได้รู้ว่าที่จริงแล้วเส้นทางที่จะไปให้ถึงชิโกกุ มันไม่ได้ไกลขนาดนั้น จริงๆแล้วสามารถไปถึงได้โดยใช้เวลาแค่ครึ่งวันด้วยซ้ำแต่เธอจงใจเลือกเส้นทาง อ้อมที่ไกลกว่าปกติเพื่อที่จะไปไม่ถึงชิโกกุแต่ก่อนที่เธอจะพูดอะไรไปมากกว่านี้ Yuuna และมัตสึริ ได้พาตัวคุมิโกะออกจากรถบัสเพื่อไปพูดคุยกัน3คนคุมิโกะบอกว่าไม่แน่สักหน่อยว่าเขตชิโกกุจะปลอดภัยและการออกเดินทางต่อสู้กับเหล่าสัตว์ประหลาดจะเป็นเรื่องที่ดีกับ Yuuna มากกว่า ตัวของคุมิโกะได้กล่าวว่าคนปกติไม่สามารถที่จะยอมรับ สิ่งที่ผิดแปลกไปจากตัวเองได้การที่ Yuuna สามารถกำจัดสัตว์ประหลาดได้ด้วยมือเปล่า คิดว่าคนปกติในสังคมปกติ จะสามารถยอมรับเธอได้โดยที่ไม่หวาดกลัวจริงๆงั้นเหรอ Yuuna จะสามารถใช้ชีวิตในโลกปกติได้จริงงั้นเหรอ ไม่เลย การเดินทางต่อสู้กับสัตว์ประหลาดไปเรื่อยๆแบบนั้นเหมาะกับตัวเธอมากกว่า Yuuna พยายามที่จะปฏิเสธแต่น้ำเสียงของเธอนั้นก็เต็มไปด้วยความไม่มั่นใจในสิ่งที่ตัวเองพูดออกมามัตสึริจึงเข้ามาเสริมว่าโลกแบบนั้นไม่เหมาะสมกับ Yuuna เลย และมันจะไม่มีวันเหมาะสมกับตัวเธอแน่เมื่อการพูดคุยของพวกเขาไม่สามารถหาข้อสรุปได้ คุมิโกะจึงได้ท้า Yuuna ต่อสู้ 1-1 ตัวต่อตัว โดยเดิมพันว่าใครแพ้จะต้องทำตาม คำพูดและความต้องการของผู้ชนะ ถึง Yuuna จะไม่อยากต่อสู้ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกเพราะถ้าไม่ทำก็จะไปต่อไม่ได้และการต่อสู้ของทั้งสองคนก็ได้เริ่มต้นขึ้นแต่สุดท้ายแล้วเพราะความหวาดกลัวที่จะทำร้ายมนุษย์ของ Yuuna และประสบการณ์การต่อสู้กับมนุษย์ที่มากกว่าของคุมิโกะ ทำให้ Yuuna นั้นพ่ายแพ้ให้กับคุมิโกะในตอนที่ Yuuna กำลังจะถูกพาตัวไป มัตสึริได้เข้ามาขัดขวางและได้เข้าต่อสู้กับคุมิโกะแน่นอนว่าคนอ่อนประสบการณ์อย่างมัตสึริไม่มีทางที่จะเทียบกับคุมิโกะได้แต่ด้วยลูกฮึด ทำให้มัตสึริสามารถพลิกกลับมาเอาชนะคุมิโกะมาได้สำเร็จ จนในที่สุดแล้วคุมิโกะก็ต้องยอมแพ้ และต้องเดินทางไปที่ชิโกกุจนในที่สุดคณะทัวร์พวกเขาก็ได้มาถึงปลายทางในที่สุดพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงสะพานทางเข้าเขตชิโกกุในสถานที่แห่งนั้นพวกเขาได้พบเข้ากับกลุ่มนักบวชที่เรียกตัวเองว่าไทชะผู้รับใช้ทวยเทพนามว่าชินจูที่ปกป้องชิโกกุแห่งนี้พวกเขาได้บอกเล่าสถานการณ์ที่เกิดขึ้นให้กับทุกคนได้รับรู้ทั้งเรื่องสัตว์ประหลาดสีขาวที่ถูกเรียกว่าเวอร์เทค ผู้ที่ถูกเลือกจากเทพเจ้าผู้กล้าและมิโกะ เมื่อคุมิโกะได้ฟังแบบนั้นเธอรู้ได้ทันทีเลยว่า Yuuna ที่ต่อสู้กับเวอร์เทคคือผู้กล้าและมัตสึริที่เห็นนิมิตคือมิโกะไทชะได้เรียกให้เด็กประถมคนหนึ่งออกมาเธอคือฮินาตะหนึ่งในมิโกะที่พบตัวของผู้กล้าไทชะได้ถามเธอว่าใครคือผู้กล้าและมิโกะที่ถูกเลือกแต่ก่อนที่เธอจะได้พูดอะไรออกมาคุมิโกะได้บอกกับตัวเธอว่าอยากจะพูดคุยกันตัวต่อตัวกับฮินาตะแต่มัตสึริไม่ยอมและต้องการที่จะเข้าร่วมการสนทนาในครั้งนี้ด้วย Yuuna ก็เช่นกันทั้ง4คนได้ถอยห่างออกจากผู้คน มาได้ระยะหนึ่งเพื่อพูดคุยเป็นการส่วนตัวคุมิโกะพยายามขอร้องให้ฮินาตะให้บอกกับทุกคนว่ามิโกะของ Yuuna คือตัวเธอไม่ใช่มัตสึริเพราะว่าเธออยากที่จะให้มัตสึริได้ไปใช้ชีวิตอย่างสงบสุขในแบบที่เธอต้องการแต่มัตสึริบอกว่าอย่ามาตัดสินเอาเองว่าตัวเธอต้องการอะไรเธออยากที่จะอยู่เคียงข้าง Yuuna มากกว่าฮินาตะที่ได้ฟังแบบนั้นได้เกิดลังเลแต่ตัวของคุมิโกะได้บอกว่าเธอจะสามารถเป็นประโยชน์และทำประโยชน์ให้กับตัวของฮินาตะได้อย่างแน่นอนและเริ่มขอร้องอย่างจริงจังจนในที่สุดฮินาตะก็ยอมรับคำขอนั้นและประกาศให้ทุกคนได้รู้ว่าคุมิโกะคือมิโกะของ Yuuna ถึงแม้ว่ามัตสึริจะคัดค้านมากแค่ไหนก็ตามมันก็เปล่าประโยชน์เธอถูกนำตัวไปยังศูนย์อพยพรวมกับผู้อพยพคนอื่นส่วนคุมิโกะได้ถูกพาตัวไปพร้อมกันกับ Yuuna ในฐานะของมิโกะและผู้กล้าแต่ก่อนที่เธอจะไปเธอได้บอกกับมัตสึริว่าเธอน่ะตัวของมัตสึริน่ะมาได้แค่นี้แหละหลังจากที่คุมิโกะได้รับตำแหน่งมิโกะผู้ค้นพบตัวผู้กล้าเธอได้ใช้ข้ออ้างว่าเธออายุมากแล้วพลังของมิโกะถึงได้หายไปกลายเป็นคนธรรมดาหลังจากนั้นเธอได้ใช้ชื่อเสียงฐานะของอดีตมิโกะของผู้กล้าในการเข้ารับตำแหน่งระดับสูงของไทฉะหลังจากที่เธอได้รับตำแหน่งในไทฉะเธอได้ให้การช่วยเหลือและเป็นสายลับเอาข้อมูลภายในของไทฉะมาบอกกับตัวฮินาตะตลอดมาจนมาถึงวันที่ Yuuna ได้สละชีวิตต่อสู้กับเวอร์เทคคุมิโกะเธอได้ร้องไห้ออกมาในการจากไปของ Yuuna ตัวเธอเองยังรู้สึกแปลกใจเลยว่าตนเองรู้สึกเศร้ากับการจากไปของ Yuuna ได้มากขนาดนี้เลยงั้นเหรอเธอคงรู้สึกชอบตัวของ Yuuna มากกว่าที่เธอคิดเอาไว้เธอไม่รู้เลยว่าจะแจ้งข่าวการตายของ Yuuna ให้มัตสึริรู้ดีไหมในตอนที่คิดจะส่งจดหมายไปบอกก็คิดขึ้นมาได้ว่าเธอควรที่จะไปหามัตสึริเองสักวันหนึ่งด้วยตัวของตนเองหลังจากนั้นในตอนที่ฮินาตะคิดจะยึดไทฉะเป็นของตนเองคุมิโกะจึงต้องทำตามสัญญาให้ความช่วยเหลือจนในที่สุดฮินาตะก็สามารถยึดครองไทฉะมาเป็นของตนเองได้คุมิโกะได้ใช้ชีวิตของตนเองในฐานะสมาชิกของไทฉะที่อยู่ฝั่งของฮินาตะเรื่อยมาจนกระทั่งอายุเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆบางครั้งเธอก็มักจะแวะไปหาตัวของมัตสึริที่มีลูกและย้ายไปอยู่ที่ชนบทบ้างเป็นบางครั้งเพื่อที่จะพูดคุยเรื่องราวในอดีตรวมถึงเฝ้ามองดูลูกสาวของมัตสึริใช้ชีวิตกับเพื่อนของเธอที่ได้รับชื่อของ Yuuna มาจากคำอวยพรจากทวยเทพเฝ้ามองดูการใช้ชีวิตปกติธรรมดาที่เธอไม่สามารถที่จะทำได้อีกต่อไปและนั่นก็จบลงไปแล้วกับเรื่องราวของ Karasuma Kumiko มิโกะจอมปลอมของ Takashima Yuuna จากจักรวาล Yuuki Yuuna wa Yuusha de Aru เรื่องราวของใครจะเป็นรายต่อไปกันก็ต้องรอคอยและคอยติดตามชมกันต่อไป ในรายการ Character Record รายการที่จะนำเรื่องราวของคาแรคเตอร์ต่างๆจากจักรวาลอันไกลโพ้นมาเล่าขานให้ทุกคนได้รับฟังกันส่วนในวันนี้ลาก่อนแล้วพบกันใหม่ถ้าหากโชคชะตาของเรายังต้องกันบาย